สวัสดีครับ วันนี้ Tiger 2102 นะครับ เหมือนเดิม ตัวนี้เป็น พอดีสั่งซื้อ A8 มาจาก Lazada นะครับ แต่อันนี้เป็นช่องทางของ ร้านค้า AS ออนไลน์เป็นคน ฝาก Lazada ขาย เนาะ มีจากในกล่องเลยแล้วก็มีใบเสร็จ เรียบร้อย ตัวนี้ผมใส่ส่วนลดโค้ดลดไปอีก 7% จากราคาตอนนี้มันลดอยู่ประมาณ 14,000 กว่าๆไปอีก 7% ก็เหลือ 13,000 กว่าๆผมแบบนี้ครับ1 2 3 วันได้ของ อยู่ในกล่องสวยงาม ครับ ไฟมันดูแบบมืดๆ โอเคครับเนี่ยฮะ แกะให้ดูก่อน ตัวนี้เป็น ลงท้ายด้วย F นะครับ ในกลุ่มเขาบอกว่า ถ้าลงท้ายด้วย F เนี่ย เครื่องมันจะมีปัญหา ผมก็ไม่รู้หรอก เพราะว่า บางคนก็บอกว่า F เขาก็ใช้มาแล้วก็ไม่มีปัญหา บางคนใช้ I มันจะมี I กับ F ตัวนี้เป็น F เห็นปะ A 800 F เขาบอกมีปัญหา โอเค มันตั้งไม่งั้นมันไม่รู้ เนาะ ดูกันเลยว่ามีปัญหาไหม ยาวๆ ตัวนี้ก็เป็น 4G นะครับ ตัวนี้ Octa Core 1.8 ผมไม่แน่ใจว่ามัน Octa Core จริงๆมัน4 Core 4 หัวแหละ แต่มันมี 1.8 Core กับ 1.3 Quad Core นะครับ แยกออกมา ตัวนี้เป็นจอ 5.7 นะครับ ฟังผมว่ามันก็เหมือนกับ A7 แหละ แต่ตัวนี้มันจะมี finger scan มาด้วย สแกนในนิ้วมือเนาะ ตัวนี้ผม เอาแล้วผมสั่ง A7 มาก็สั่ง Lazada แหละ ของแท้แน่นอนนะครับ ดูร้านค้านิดหนึ่ง แต่ส่วนมากมือถือก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอก A7000 ผมก็สั่ง Lazada Vigo List 3.0 3G เครื่อง Refurbish เนี่ยนะครับ ผมก็สั่ง Lazada ใส่โค้ดก็ลดได้อีก จาก 2,900 เหลือ 2,700 เอ้ย ไม่ใช่ดิ 3,100 มั้งครับ เหลือ 2,700 สีขาวตัวนี้ นะครับ เปิดเลย แบตไม่มี แบตอยู่ในเครื่อง ไม่ต้องคิดมากครับ เปิดเลยครับ ตัวนี้ นะเปิดเลยไม่ต้องคิดมากครับแบตอยู่ในเครื่อง ผมว่า Samsung ตัวนี้ทำมาโอเคเลยราคาประมาณนี้ นะครับ ทุกอย่างตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ 2.1A ใช่ครับก็คือ1ชั่วโมงชาร์จได้ประมาณ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งไว้นี่ แบตมีอยู่ประมาณ 35% ตัวนี้ผมไม่ได้ตั้งตัวของ Gmail เดี๋ยวค่อยว่ากัน แป๊บหนึ่งนะใส่รหัสแป๊บหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ สวยครับสวยจริงๆสวยมากผมว่าระหว่าง A8 กับ A7 ถ้ามันข้ามไปก่อนผม ระหว่าง A8 กับ A7 2016เนี่ยผมว่ามันก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ตัวนั้นนะมัน3จอสวยจริง ยอมรับสวย ไม่มีที่ติ Super AMOLED นะครับ เดี๋ยวนะตั้งก่อนใช่ปะอินโดจีนปะ ผ้าไม่ใช่ มันต้องเป็นกรุงเทพเลย บวก7ไม่มีหรอ ไม่งั้นเวลามันก็เป็น ตีสองนี่เมื่อกี้ ปะ ต้องใช่ดิมั้ย บวก7อินโด อันเน็กไปก่อนแล้วกัน ถัดไป ข้ามไปเลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาให้ ข้าม ยังไม่มีอะไรข้ามก่อน ไปหลัง เขาบอกมีปัญหา แต่จริงๆอะมือถือทุกเครื่องอะผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้า แนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ แรงไม่แรงแนะนำว่า ขอให้ ความจำในตัวเครื่องเนี่ย เป็น 16 จิก อย่าแค่ 8 จิก ผมตัวของ Lenovo เนี่ยครับ A7000 เนี่ย ตัวนี้ 8 จิกเขาบอกว่าโอเคแล้วแหละ แรม 2 จิก Octa Core แรกๆแม่งก็แรงครับขอบอกตรงๆ เนี่ยครับพอใช้ไปสักพักนะครับเขาบอกว่าเล่นเนี่ย บอกตรงว่าเนี่ย700 อัพทุก ข้อความ เล่นโซเชียลได้ไม่กระตุกเปิดไป สักพักหนึ่งแม่งกระตุกช่วงนี้แม่งกระตุกแล้ว แล้วดูนะครับทุกอย่างผมย้ายแล้ว คนที่เล่นโซเชียลจะรู้ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกม ผมเล่นเกม Hay Day อย่างเดียว เนี่ยครับเหลือแค่600เห็นไหม ตัวนี้8จิกทุกอย่างผมย้ายลงไปหมดแล้วนะครับรูปไม่อยู่ในเครื่องหมดเลย เนี่ยผมลงอยู่ประมาณเนี้ย นะครับโอ้โหบางทีเล่นไปสักพักหนึ่งค้างเครื่องดับกำลังทำงาน และอีกอย่างคือมัน ยังไงอะ ตัวของ เนื้อหาเนี่ยอย่างไลน์อย่างเงี้ยมันใช่เราย้ายลงการ์ดได้แต่ไอตัว cache อะครับ ตัวข้อมูล cache ที่แบบเราต้องล้าง cache อะไรอย่างเงี้ย มันมาไฟล์ขยะมันมาตลอด ผมแนะนำเลยว่าสมัยนี้ซื้อเลยครับ อย่างน้อยในเครื่องต้องมี16จิก นะตัว Vigo List 3.3G ที่ผมใช้ถ่ายตอนเนี้ย ตัวเครื่อง16จิกลงแอปอะไรลงไม่เหอะ ไม่มีเต็มเต็มยากมากตัว8จิกเนี่ยผมลงเฟซเนี่ย Line Instagram นะครับตัวจัดการเพจ เกมทุกอย่างย้ายไปหมดเลยนะบางอันมันย้ายไม่ได้ไง ถูกป่ะพอมันย้ายไม่ได้เนี่ย ปัญหามันเกิดอะไรเมมเต็มแป๊บเดียว แม่เจ้า เนี่ย แสง จอสวย สุดยอด เดี๋ยว ตัวนี้ ดีอย่างในเครื่องมัน32 32ที่ว่างเหลือ25นะลงมาเท่าไหร่ก็ไม่เต็มเต็มยากจริง จริงๆครับผมบอกตรงว่าสมัยนี้อย่างน้อยแรมไม่เท่าไหร่แรม1จิกไม่เท่าไหร่แต่ขอ memory ในเครื่องเนี่ยให้ได้16แล้วเล่นโซเชียลแล้วจะไม่กระตุกผมยืนยันเขาบอกว่าเล่นโซเชียลได้สบายพอเล่นไปสักพักครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะเริ่มหน่วงหน่วง ไม่อาจจะไม่ใช่ที่แรมนะ เพราะหนึ่งผมใช้โซเชียลทั้งนั้นเกมแทบจะไม่ได้ใช้เลยแทบจะไม่ได้เล่นเลยทั้งวัน แนะนำว่าในเครื่องต้อง 16 จิกไว้ก่อนนะครับ แล้วอย่างอื่นค่อยว่ากัน นะครับ ส่วนของ เรื่องความเร็วเรื่องอะไรผม ไม่ค่อยซีเรียส แต่ซีเรียสว่าเมมในเครื่องต้อง 16 แล้วมันจะ work ผมใช้ Zenfone 5 มา Zenfone 5 แรม 16แรม 2 ในตัวเครื่อง 16อุ้ยสบายลงแอปได้สบายไม่มีปัญหา พอผมมาใช้ Lenovo A7000 ตัวนี้8 จิกแรกๆก็ดีครับตอนโอ้โหเล่นมัน หลังๆมันเริ่มหนืด และอย่างนะครับแอปพลิเคชันตัวของไอตัวอะไรนะ 36K Security ตัวของ Clean Master ไม่จำเป็นไม่ต้องไปลงนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย นะครับ หนักเครื่องชิบหายบอกตรง บอกตรงนะครับ แล้วมันทำให้เครื่องพอใช้ไปสักพักเครื่องมันช้า มันล้างขยะอะไร ล้างส้นตีนเลย ไม่เห็นมันล้างเลย อยู่เท่าเดิมสักพักหนึ่งกลับมาเหมือนเดิมอีกต่างหาก นะ แนะนำ2แอปนี้ แอปล้าง cache ไม่ต้องไปล้างครับ ไม่แนะนำไม่มีประโยชน์ ถ้าอยากล้าง cache จริงๆเนี่ยครับ เข้ามาในตั้งค่านะครับ Setting นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนไปที่ จัดเก็บข้อมูล เห็นข้อมูลล้าง cache นี้ป่ะครับ สักพักมันจะขึ้นมาเห็นไหม เราคลิกมันทีหนึ่ง เรากดลบมัน เนี่ยแหละ cache อยู่ตรงนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวสักพักล้างปุ๊บมันก็จะหายไปพื้นที่มันจะกลับมาแล้วความเร็วมันจะกลับมา แค่นี้แหละครับ ไม่จำเป็นต้องไปโหลดพวกนั้นหรอก โหลดไปเพื่อไม่รู้ โอเคครับ จบรีวิวนี้จบไปก่อน มืดๆเลย